สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้ Pisit ก็มากินมื้อเที่ยงนะ มาที่ร้าน ข้าวแกงเจ๊โสนี่ครับเจ๊โสอยู่นี่ครับ เจ๊โสสวัสดีครับ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากแนะนำร้านหน่อยมีอะไรอร่อยบ้างครับ
วันนี้มีข้าวแกงค่ะ แล้วก็มีตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยว
อ๋อนี่ก๋วยเตี๋ยวนะ
มีขนมจีนค่ะ
ขนมจีน
วันนี้มีแกงขี้เหล็กค่ะ
วันนี้มีแกงอะไรบ้างครับ
แกงเทโพ แกงไตปลา แกงเขียวหวานพะโล้แล้วก็น้ำยา
น้ำยาอะไร
น้ำยา
น้ำยากลางหรือน้ำยาใต้
กะทิค่ะ
น้ำยากะทินะ
ผัดหน่อไม้
แล้วก็มีผัดหน่อไม้
ข้าวแกงจานละ 30 บาทค่ะก๋วยเตี๋ยว30 ตามสุกทิกเมนูนะคะ
นี่ก็มี แล้ว ตรงนู้นก็มีตามสั่งอะไรด้วยเมื่อกี้เห็นผัดอะไรอยู่เมื่อกี้ผัดอะไรอ่ะ
มีตามสั่งด้วยค่ะ ผัดไทยค่ะ
ผัดไทยนะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีลูกค้ามานั่งดื่ม เอามานั่งทานอาหาร
ค่ะ
มื้อเที่ยงกันที่นี่นะครับ
ค่ะ มีหลายหลากทุกเมนูค่ะ30 บาททุกอย่างค่ะ
นี่ครับที่นี่ก็มีโต๊ะนั่งทานนะฮะ มีลูกค้ามาทานนะครับ นะมีโต๊ะด้านใน นะ อันนี้ก็ที่ร้านเจโสครับ ก็อยู่ที่ห้วยทรายเหนือนะตรงนี้เขตไหนเจโส
ไหนคะ
เขตพื้นที่นี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
อันนี้นะคะ
ที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่ของร้านเนี่ยทุ่งเคล็ดหรือเปล่า
กุ้งเพชรค่ะ
ตรงนี้เขตทุ่งเคล็ดนะ ก็ผ่านมาละแวกนี้มาใกล้ๆแถวนี้ชะอำทุ่งเคล็ดแล้วก็ห้วยทรายเหลือ
ค่ะ กุ้งเพชรค่ะ อันนี้ร้านจากไก่ค่ะ 20 บาททุกอย่างค่ะ
อ๋อร้านจ่าไก่นะนี่เห็นป้าย ร้านจ่าไก่อยู่ นะก็มี ขายทุกอย่าง20 บาทตรงนี้ ครับอยู่ร้านอยู่ติดกัน นะ ยังไงก็ฝากผู้ชมด้วยนะครับผ่านมาละแวกนี้ก็แวะมาทานอาหารของดีของอร่อยที่นี่นะครับเจโสนะฮะเป็นผู้ ปรุงอาหารทำของอร่อยให้ทาน ไว้พบกันนะครับ
I know
ที่นี่ครับ
I would be nothing without you.
ห้วยไทรเหนือนี่เส้นทางมานะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.